ไตปลาไหมล่ะ
ไอ้ยงมันไม่มีวาสนาได้กินของฟรีหรอกเวลาพี่ทิ้งไว้ให้
ไตปลาไหมล่ะ
เวลา
แกลืมแน่
แกนั่นเลย
นะอ้วน ไตปลาไหม ให้ไปเดินผ่าน
มันก็รอกินแต่ของฟรี <laughs> เวลาเราคุยของฟรีคนเลี้ยงไว้ให้นี่เลย
เออนี่ พักผ่อนเลย
แกสัญญากับตัวเองว่าแกจะกินแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์
โอ้ย
ให้มันพ้น3 วันก่อนค่อยว่าแกรอด
แกรอดูก่อน
ไม่เกิน4 ทุ่มวันนี้
ถ้าแกไม่หิว
ถ้าแกหิวข้าวแกก็เดินออกมา
อาจจะมีอะไรในตู้เย็นก็ได้
ไม่น่าจะ
เพราะว่าของใน